Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.
ทำไมคนแห่ไปลงทุนที่เวียดนาม สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Brand Inside Podcast กับผมเมธจาก Brand Inside นะครับ และตอนนี้เป็นตอนพิเศษครับ เราอยู่กับน้องหญิงครับน้องหญิงแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะหญิงนะคะเป็นน้องฝึกงานที่ Brand Inside ค่ะ
อย่างที่หญิงบอกเลยว่า หญิงเป็นน้องฝึกงานอีกคนหนึ่งที่ Brand Inside และวันนี้นี่โอ้โหอาสามาเล่าเรื่องที่บอกว่าต้องพูดว่าไม่ง่ายเลยนะ เรื่องของเวียดนามมันเป็นยังไงนะหญิงเล่าให้ฟังหน่อย
อืม ก็ถ้าพูดถึงเวียดนามนะคะแล้วก็จะนึกถึงประเทศประเทศหนึ่งที่ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องมากแบบน่าจับตามองเรียกว่าน่าอิจฉาเลยดีกว่า
อืม
แล้วก็ไอ้10 ปีให้หลังเนี่ยก็คือช่วงปี 2010 ถึงปีปัจจุบันเนี่ยเขาเติบโตเฉลี่ย 6-7%เลย
นั่นหมายถึง GDP
ใช่
ต่อปี
ใช่
อืม
หรือว่าแม้แต่ช่วงที่มีโควิดระบาดช่วงแรกค่ะ
ครับ
ครึ่งปีแรกเนี่ยเวียดนามยังโตแบบ 3.82%อะ
อืม
น่าจับตามองไหม
แล้วอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันยังมีข่าวด้วยว่า เดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวหญิงจะเล่าต่อแต่ว่าอันนี้เกริ่นแล้วว่าข่าวอย่างเช่นเรื่องของการย้ายฐานการผลิตอะไรพวกเนี้ยเห็นไปพุ่งกันไปที่เวียดนามกันเต็มไปหมดเลยไม่มาไทยบ้างเลยอย่างนี้
ใช่ใช่ <laughs>
เราก็จะแบบเฮ้ยทำไมอ่ะใช่ไหม
ใช่ก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนักลงทุนเนี่ยเขาถึงย้ายฐานการผลิตหรือว่าจับตามองเวียดนามมากว่าแบบอยากจะย้ายเข้าไปลงทุนที่ประเทศนี้
ก็เลยเหมือนเป็นหัวเรื่องที่เราพูดวันนี้ว่าทำไมคนถึงแห่ไปลงทุนกันที่เวียดนาม
ใช่
อืม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าพี่เมธคือเวลาเราพูดเรื่องการที่นักลงทุนเนี่ยย้ายฐานการผลิตเข้าไปเวียดนามเนี่ยเราจะนึกถึงปัจจัยหลักๆแรกๆที่คนจะนึกถึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบสงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีนใช่ไหมเขาบอกว่าเพราะว่าจีนกับอเมริกาทะเลาะกันคนก็เลยย้ายฐานการผลิตเข้าไปเวียดนามอย่างเช่น
ครับ
Apple อย่างเงี้ยก็ย้ายฐานการผลิต AirPods ที่ผลิตที่จีนอ่ะย้ายจาก 30%เลยนะที่ผลิตที่จีนเนี่ยไปเวียดนามเลยเพราะว่าต้องการที่จะลดความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากผลกระทบด้านการค้า แต่ว่าขอเล่านิดนึงว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะมันไม่การย้ายฐานการผลิตของเวียดนามเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น
คือมันไม่ได้แบบปึ๊บปั๊บเขามี trade war กันแล้วแบบว่าโอ้ยย้ายมาเวียดนามกันดีกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่กระทันหันแบบนั้น
ใช่ ใช่ใช่คือจริงๆแล้วว่ามันมีการย้ายฐานการผลิตเวียดนามอะมาสักพักแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ได้หวือหวาหรือว่าไม่ได้แบบ โด่งดังเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆทยอยมา
ใช่ไอยกตัวอย่างเช่นอย่างซัมซุงเนี้ยก็ช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยซัมซุงมีการย้ายฐานการผลิตสมาร์ทโฟนเนี่ยไปไว้ที่เวียดนามมาสักพักแล้วนะคะก็ตัว
อืม ครับ
เขาเรียกว่าอะไรสมาร์ทโฟนที่แบบเป็นหัวธงต่างๆอ่ะ
อืม
ก็เริ่มย้าย
เป็นรุ่นเรือธงรุ่นเรือธง
ใช่
รุ่นท็อป
ใช่รุ่นท็อป
เออ
ย้ายไปแล้วก็หรือแม้แต่อย่าง Panasonic อย่างเงี้ยก็จะย้ายแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเครื่องซักผ้าตู้เย็นอ่ะเริ่มย้ายไปที่เวียดนามมาในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยย้ายไปเยอะแล้วเหมือนกัน ก็เราจะแค่จะบอกว่าแบบจริงๆแล้วการย้ายฐานการผลิตเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น
อืม
หรือว่าแม้แต่นักลงทุนไทยอะค่ะในช่วง4ปีที่ผ่านมา หรือว่าแม้แต่นักลงทุนไทยอะค่ะในช่วง 4 เดือนต้นปีเนี้ย
อืม
ช่วงเดือนวันที่ 1 มกราคมถึง 20 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นักลงทุนไทยย้ายไปลงทุนที่เวียดนามเยอะมากนะคือย้ายไปแบบเป็นคือเราอะนักลงทุนไทยเนี่ยไปลงทุนที่เวียดนามเนี่ยเยอะเป็นอันดับ 2 จาก 93 ประเทศที่เข้าไปลงทุน มูลค่าการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ 1,455 ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยวันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 45,400 ล้านบาท
คือหญิงที่หญิงเล่ามามันเหมือนจะบอกให้รู้ว่าไม่ใช่ว่า เวียดนามไม่ใช่ว่าอะไรอเมริกาจะย้ายไปจีนเอ้ยย้ายจากจีนเนี่ยไปเวียดนามหรือว่าซัมซุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าญี่ปุ่นก็แล้วแต่ไทยเองเนี่ย
อืม อืม ใช
ก็นักล่งทุนไทยเองเนี่ยก็ไปลงทุนในเขาเหมือนกันนะ
ใช
มันบอ่กให้รู้เป็นนัยยะว่าประเทศเขาดึงดูดการลงทุนได้ดีพอสมควรเลยแหละ
ใช่
นี่เราจะคุยกันว่ามันดีทำไมมันถึงดีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็คือมันเลยนำมาสู่คำถามของหัวข้อวันนี้ว่า แล้วทำไมนักลงทุนเนี่ยมองเห็นอะไร ทำไมถึงเลือกเวียดนามเป็นเป้าหมายการลงทุน
อืม
ก็สมมติว่าเวลาเราพูดถึงเวียดนามอะไรเงี้ย หลายๆคนก็หญิงเองเหมือนกัน พอพูดถึงเวียดนามรู้สึกว่าอะไรอ่ะประเทศไม่เห็นเจริญเลยอ่ะ นึกออกไหมแบบ รถไฟฟ้ายังไม่มีไฟฟ้าประปาในประเทศเขาคงเอาพูดง่ายๆโครงสร้างพื้นฐานเขาอะไม่พร้อมเลย โลจิสติกอะไรยังจัดการได้ไม่ดีเลยอะแต่ว่าทำไมอะนักลงทุนมองเห็นอะไรทำไมถึงเข้าไปลงทุน
อืม
สิ่งที่เราจะมาพูดวันนี้นะคะมันไม่ใช่ความพร้อมของเวียดนามแต่ว่าเป็นเรื่องของศักยภาพเราจะมาพูดกันว่า นอกจากความพร้อมที่โอเคความพร้อมคือสิ่งที่มีวันนี้แต่ศักยภาพเนี่ยคือสิ่งที่จะนำไปสู่วันข้างหน้าเราจะมาดูกันว่าทิศทางที่เวียดนามเนี่ยเขาเตรียมความพร้อมประเทศเขาแล้วก็ทิศทางที่นักลงทุนมองเห็นเลยเลือกที่เลือกเวียดนามเป็นเป้าหมายการลงทุนแห่งใหม่เนี่ยเพราะอะไร
ครับ
โอเคเดี๋ยวขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะว่าเดี๋ยวขอมาเล่าละกันว่าเวียดนามเนี่ยเตรียมความพร้อมประเทศตัวเองยังไง
อืม
ถ้าเกิดจะเล่าเนี่ยมันต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามอ่ะพี่เมธคือสงครามเวียดนามเนี่ยตั้งแต่ประมาณปีอะไรนะหนึ่ง
ก่อนเราเกิดอ่ะ
ใช่ประมาณปี1975ก็คือปี2518คือหลังจากที่จบสงครามเวียดนามเนี่ยผ่านไปประมาณปีหนึ่ง พรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามนะคะตัดสินใจเลยว่าไม่ได้ละฉันต้องปฏิรูปประเทศทำยังไงก็ได้ให้คนเวียดนามอยู่ดีกินดีมีความสุขเลิกยากจนประเทศต้องไปไกลกว่านี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ประโยคนี้มันก็เป็นเหมือนกันทุกประเทศป่ะ ประเทศไทยเราก็มีนะ
ใช่ไง
คือแบบว่าคนจนจะต้องหมดไปจากประเทศอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ต้องลืมตาอ้าปากได้
เออ
คำถามคือ20ปีเขาทำได้
อ่าอันนี้คือ
ทำยังไง
เมื่อกี้บอกว่า2518
ใช่
คือมาถึงวันนี้นี่มันหลายสิบปีมากเนี่ย
ใช่
มันเห็นผลแล้วนะว่าไอ้ที่เขาพูดไว้วันนั้นน่ะ
ทำได้แล้ว
มันทำมาจนถึงวันนี้แล้วและมันยังไม่ใช่จุดสุดสุดสูงสุดด้วย
ใช่
มันยังอยู่พูดว่าจุดเริ่มต้นได้เลยนะ
ยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่เวียดนามเนี่ยเราจะเห็นว่ายังไม่พัฒนามากแต่ว่าวางโครงสร้างประเทศไว้ดีมาก
อืม
เริ่มยังไงเริ่มมาจากที่ว่าอ่ะจบสงครามเวียดนามปุ๊บสิ่งที่ทำอันแรกเวียดนามทำเลยต้องปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจก่อน จะช่วยประชาชนให้มีกินมีใช้ได้เศรษฐกิจต้องดีเขาทำไงคะเขาปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยเขาเรียกการปฏิรูปนี้ว่าการปฏิรูปดอยม้อยดอยม้อยเนี่ยเป็นภาษา
เดี๋ยว ดอยม้อยนะครับอย่าออกเสียงผิด
<laughs> ดอยม้อย ออกเสียงดีๆนะคะ
ดอยม้อย
ดอยม้อย
ดอยม้อยคือภาษาอะไรภาษาเวียดนามเหรอ
ใช่เป็นภาษาเวียดนามเขา
อ๋อแปลว่าอะไร
ดอยม้อยเนี่ยแปลว่าการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ใช่การปฏิรูปดอยม้อยเนี่ยต้องใช้คำว่าด้วยความที่เวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์เนาะก็จะไปลอกพี่ใหญ่แบบจีนมาใช้คำว่าลอกไม่ถูกใช้คำว่าไปดูงานดีกว่า เวียดนามไปดูว่าจีนทำยังไง คือโมเดลดอยม้อยเนี่ยคล้ายโมเดลจีนเลยจีนทำยังไงพัฒนาประเทศยังไงดอยม้อยทำบ้างดอยม้อยเนี่ยใช้กลไกตลาดผสมกับสังคมนิยมในการพัฒนาประเทศคือเวียดนามเนี่ยพยายามที่จะดันเอกชนเนี่ยให้เข้ามาเป็นหัวหอกในการพัฒนาประเทศแบบเศรษฐกิจประเทศอะแล้วก็เริ่มมีการแบบดูว่าเอ้ยกฎระเบียบในประเทศเป็นยังไงผ่อนปลนได้ไหมทำได้ไหมทำยังไงจะดึงดูดนักลงทุนเข้ามาแล้วก็ด้วยความที่พอเราพูดถึงคอมมิวนิสต์มันจะนึกถึงการผูกขาดเนาะแต่ว่าการปฏิรูปดอยม้อยเนี่ยนำมาสู่การยกเลิกการผูกขาดบางส่วนที่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลอะคือเปิดใช้คำว่าเปิดโอกาสให้นักลงทุนอะเข้ามามากขึ้น
ก็เรียกว่าเขาน่าจะค่อยๆเปิดถูกไหม
ใช่
พอบางส่วนที่ค่อยๆเปิดได้แล้วก็เปิดจากนั้นก็ขยายการเปิดให้เอกชนเข้ามาทำมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช
อาจจะเหลือ่โครงสร้างพื้นฐานหลักของประเทศบ้างที่รัฐบาลยังทำอยู่
ใช่แต่จริงๆเนี่ยต้องพูดว่าโครงสร้างพื้นฐานหลักเนี่ยรัฐบาลทำกับเอกชน
อืม
อ่ะถ้านึกไม่ออกที่เวียดนามเนี่ยจะมีเอกชนรายใหญ่อยู่เจ้าหนึ่งเขาชื่อวินกรุ๊ป
อันนี้คือในใครติดตาม Brand Inside จะรู้ว่ามันมีทั้งบทความแล้วก็มีทั้งวิดีโอด้วยนะ
ใช
ซึ่งหญิงเป็นคนจัดการเอง
่ ใช่ค่ะ
เป็นคนทำมานะ
ฝากติดตาม
วินกรุ๊ปเป็นอะไรใครฝากไปติดตามกันดู
ใช่ ก็คือเวียดนามเนี่ยดันเอกชนมากค่ะ อย่างล่าสุดเนี่ยโครงการที่เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งเขตเมืองเนี่ยก็ให้วินกรุ๊ปเป็นคนทำเนี่ยแหละชื่อว่าโครงการไซงอนซันเบย์เพราะว่าตอนนั้นโควิดระบาดใหม่ๆเนาะ รัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยบอกรัฐบาลเวียดนามเลยว่าทำไงก็ได้ทุ่มทุกอย่างที่ตัวเองมีอย่าให้เวียดนามถอยหลังถอยหลังที่คือเวียดนามเนี่ยเติบโต6-7% ต่อปีอะมา10 ปีอะมาวันเนี้ยโควิดมาหยุดไม่ได้นะหยุดแล้วเดี๋ยวประเทศแบบไปต่อไม่ได้เขาทุ่มทุกอย่างที่เขามีเลยแล้วเขาก็จับมือกับวินกรุ๊ปเออดันเลยแล้วไม่ใช่แค่เรื่องโครงการโครงสร้างพื้นฐานนะคะแต่ว่า อย่างวินกรุ๊ปเนี่ยรู้สึกจะเป็นกรรมการรองกรรมการบริหารมั้งออกมาขอบคุณเวียดแบบรัฐบาลเวียดนามผ่านแบบว่า Financial Times อะสัมภาษณ์แล้วบอกว่าเออทุกวันนี้ที่มีวินกรุ๊ปมีวินฟาสที่เป็นรถยนต์ส่งออกของเวียดนามได้เนี่ยเพราะเวียดนามสนับสนุนนะต้องขอบคุณเขาเลย
เพราะรัฐบาลสนับสนุน
ใช่
เดี๋ยวเหมือนกับออกมาบอกว่า <laughs> มีวันนี้เพราะพี่ให้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อย่างนั้นเลยคือมันจะฟังดูแปลกๆหน่อยแต่คือต้องใช้คำว่ารัฐบาลเวียดนามทุ่มทุกอย่างที่ตัวเองมีแล้วทำยังไงก็ได้ให้เอกชนในประเทศอะ ทำแบบได้เข้ามามีส่วนร่วมได้เข้ามาผลักดันทำไงก็ได้ให้สินค้าเวียดนามอะได้ส่งออกสู่สายตาชาวโลกนี่คือเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจมาก
จะบอกว่าวินกรุ๊ปนี่เป็นรายหนึ่งเป็นรายใหญ่ที่สุดถูกไหม
ๆใหญ่สุด
แต่ไม่ได้มีรายเดียวนะ
ใช่
มันก็จะมีเอกชนที่ร่วมมือกับรัฐบาลรายอื่นๆเล็กๆน้อยๆอะไรอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
เขาอาจจะมองว่ามันเป็นโครงสร้างที่รัฐเข้าไปร่วมกับเอกชนแล้วทำให้มันแบบแจ้งเกิดได้ในเวทีโลกอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ก็เรียกว่ารัฐเปิดทางหนักมากแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของดอยม้อยนะคะที่ทำให้เวียดนามมีทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องของ เวียดนามให้เอกชนเข้ามาอย่างเดียวคือเขารัฐเนี่ยไม่ได้เข้าไปดันให้เอกชนลงทุนอย่างเดียวหรือต่อให้เอกชนรัฐเนี่ยดันให้เอกชนมาลงทุนน่ะมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จได้ถ้าไม่มีสิ่งต่อไปนี้
อืม
สิ่งต่อไปนี้คืออะไรปี2000 2550ค่ะหรือว่าปี2007ตามคริสต์ศักราชเนี่ย สิ่งที่เวียดนามทำก็คือรู้สึกว่าโอเคฉันปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจละประมาณนึงแต่การลงทุนก็ยังไม่ได้เข้าเวียดนามขนาดนั้นจะทำยังไงให้เวียดนามดึงดูดนักลงทุนมากขึ้น
อืม
เวียดนามทำสิ่งนี้ค่ะเวียดนามสังคายนากฎหมาย
เดี๋ยวใช้คำว่าสังคายนา
ใช่เวียดนามเนี่ยมีกฎหมายทั้งหมด 5,421 ข้อ
อันนี้คือหญิงกำลังจะเข้าข้อ2แล้วถูกไหม
ใช่
ข้อแรกคือปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจซึ่งทำมาประมาณหนึ่งแล้วที่ชื่อดอยม้อย
ดอยม้อยใช่
<laughs> นี้เรา
ออกเสียงดีๆดอยม้อย
โอเคพอเราดอยม้อยมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกว่ามันยังฝืดๆอยู่มันยังไม่
ใช่ยังไม่สุด
มันเหมือนกับมันควรจะเร็วกว่านี้ทำไมอ๋อจริงๆแล้วมันคือเรื่องของกฎหมาย
ใช
กฎหมายมั่นเหมือนกับมาฉุดรั้งมาเป็นข้อจำกัดในเรื่องการลงทุนการดำเนินกิจก่รรมทางเศรษฐกิจ
ใช ใช่
ดังนั้นเขาก็เลย ใช้คำว่าอะไรสังคายนา
สังคายนากฎหมายพี่เมย์รู้ไหมคะว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือการที่นักลงทุนต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในประเทศเนี่ยอะไทยก็ได้ คือเขาต้องติดต่อหน่วยงานรัฐประมาณแบบ20-30แห่งอะ พูดเล่นนะพูดเล่นจริงๆติดต่อหน่วยงานรัฐเยอะมาก
จริงๆก็ไม่น้อยอ่ะก็เยอะอย่างนั้นแหละเออ
ใช่แล้วก็จะต้องมีเรื่องของการดำเนินเอกสาร ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นอุปสรรคอย่างมากของภาคเอกชนเพราะว่าเอกชนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องมาทำเยอะขนาดเนี้ยพอทำเยอะมากๆเสียเวลาทำไม่ทันกินสุดท้ายอะไม่ทำดีกว่าย้ายไปที่อื่น คราวนี้
ไปเรียกว่าไปที่ที่เขาง่ายกว่า
ใช่
มันดึงดูดมากกว่า
ใช่รัฐบาลเวียดนามเนี่ยมองเห็นในจุดนี้ค่ะเขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่า regulatory guillotine guillotine เนี่ยภาษาฝรั่งเศสมันคือเครื่องประหารใช่ปะ
เดี๋ยวนะไอ้ที่เอาหัวใส่แล้วแบบใบมีดหล่นลงมาน่ะเหรออ่า
ใช่ใช่แบบนั้นเลย มันก็คือทำแบบเดียวกับกฎหมายกฎหมายอะไรไม่ใช้ไม่มีประโยชน์ล้าหลัง ลบทิ้งให้หมด จบไปเนี่ยรู้สึกว่าเวียดนามใช้เวลาประมาณ3ปีทบทวนกฎหมายทุกข้อ 5,421 ข้อเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะกำจัดกฎหมายทิ้งไปได้ประมาณ 8.8%อ่ะ
เมื่อกี้บอกว่ามีกฎหมายอยู่ประมาณ5,000กว่าข้อ
ใช่
ก็หายไปประมาณสักเกือบเกือบ500ข้ออะไรประมาณนั้น
ถือว่าเยอะไหม
เยอะนะ เอ้ยอันนี้หมายถึงว่าเขาจ้างบริษัทที่ปรึกษา
อ่า ใช่ใช่คือมันจะมีองค์กรที่ทำเรื่อง
จาก อืม
regulatory guillotine เลยอะซึ่งทำหลายประเทศมากนะเกาหลีใต้ก็ทำแบบฟิลิปปินส์ก็ทำอะไรเงี้ยอืม
อืม ก็แปลว่าน่าจะต้องได้รับการยอมรับในเชิงสากลประมาณนึงว่าเขามาสังคายนา
ใช่ใช่ ใช่
กฎหมายได้ถ้าทำได้ดีในหลายประเทศแล้ว
ใช่ ใช่เอาจริงตอนนี้ไทยก็ทำอยู่นะรู้สึกว่าจะอยู่ในกระบวนการแบบทบทวนข้อกฎหมายไปทีละข้ออะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าที่เราบอกว่า 8.8%แล้วถามว่าเยอะไหมอ่ะเพราะว่า 8.8%เนี่ยจาก 5,421 ข้อหมดไป 500 ข้ออ่ะเลเซ่ประมาณ 500 ข้อมันดูไม่เยอะนะแต่ว่ารู้ไหมคะว่าการสังคายนากฎหมายของเวียดนามครั้งเนี้ยมันทำให้ธุรกิจที่จะเข้ามาลงทุนในเวียดนามเนี่ยลงทุนได้ง่ายขึ้นมากถึง 77%
อันนี้คือจากการศึกษาแล้วเนี่ย
ใช
แปลว่าพอปฏิรูปกฎหมายสังคายนาใหม่
่ อืม
ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจง่ายขึ้น เท่าไหร่นะ 77%
ใช่ เปอร์เซ็นต์ ประหยัดต้นทุนประเทศอะประหยัดต้นทุนในการดำเนินงานต่างๆที่นักธุรกิจต้องแบกรับประเทศต้องแบกรับในการดำเนินเอกสารต่างๆเนี่ย1.4 ล้านดอลลาร์ต่อปี
อืม
แรงมาก หมดเลย 1.4 ล้านดอลลาร์ต่อปีทำให้ไอการมี regulatory guillotine ที่เวียดนามทำเนี่ยมันลดอุปสรรคในการลงทุนของธุรกิจมากๆหลังจากนั้นเป็นต้นมานะคะนักธุรกิจเนี่ย เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นในการเข้ามาลงทุนในเวียดนาม ลงทุนเพิ่มขึ้นเยอะมาก แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันง่ายต่อเขาในการมาลงทุน อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุด
อืม
คือทั้งดอยม้อยแล้วก็การสังคายนากฎหมายเนี่ยทำให้เวียดนามเนี่ยดึงดูดนักลงทุนได้ประมาณหนึ่ง
อืม อ่ะฟังมาตอนนี้ ในส่วนของเรียกว่าเป็นเชิงโครงสร้างเนี่ยพอเห็นภาพแล้วนะว่าเขาทำมาเป็นแบบสิบสิบปีที่จะเตรียมความพร้อมเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองแต่มันไม่จบแค่นี้หรอกใช่ไหม
อืม อืม
มันต้องมี ส่วนต่อๆไปอีกมีอะไรอ่ะว่าไป
ใช่ ก็คือโลกทุกวันนี้มันเป็นโลกที่แข่งกันด้วยเทคโนโลยีใช่ปะ
อืม
เราก็จะได้ยินคำว่าอะไรนะ digital economy เนาะเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยที่ก็แบบฟังแล้วก็งงๆว่ามันคืออะไร
ได้ยินมาหลายปีแล้วก็ยังงงอยู่จนถึงทุกวันนี้อ่ะ
อ่า คือเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันคือการที่ประเทศเนี่ยขับเคลื่อนด้วยอะไรที่มันเป็นไฮเทคโนโลยี
ครับ
ให้มันแบบเยอะขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เวียดนามเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ ใช้คำว่าสื่อหลายๆเจ้าเรียกว่าเวียดนามเป็นประเทศที่ทะเยอทะยานทะเยอทะยานยังไงเวียดนามเนี่ยตั้งใจไว้เลยว่าภายในปี 2030 ฉันจะต้องเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจที่เกิดจากกิจกรรมที่เกิดจากกิจกรรมด้านเทคโนโลยีที่เป็น digital economy ประมาณ 30% ของ GDP เวียดนามทำไงคะเวียดนามเตรียมความพร้อมเลยค่ะทำไงก็ได้ต้องให้เกิด digital transformation ก็คือการแบบ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทาง ด้าน องค์ความรู้ที่เกี่ยวกับดิจิทัลที่เป็นองค์ความรู้ในโลกปัจจุบันอะให้เยอะที่สุด
ต้องมีธุรกิจต้องมีเศรษฐกิจที่เป็นทางด้านเทคโนโลยีชั้นสูงเป็นเรื่องของดิจิตอล
ใช่ อืม
เป็นเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้และทำให้เกิดการเติบโตการขยายตัวทางเศรษฐกิจอะไรแบบนี้
ใช่ใช่แล้วบอกว่าในปี
อืม
2030 เนี่ยนะ ในประเทศฉันอ่ะจะต้องมี Digital Tech Firm ไม่น้อยกว่า 100,000 บริษัท มันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่ายิ่งคุณมีจำนวนของธุรกิจที่มันแบบเป็นไฮเทคมากๆอ่ะมันการันตีได้ว่าประเทศคุณอ่ะพร้อมแล้วอ่ะสู่การที่จะแบบ คือยิ่งประเทศมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มันไฮเทคมากเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งใกล้อ่ะใกล้เข้าสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้วอ่ะ
อืมอืม
นึกถึงภาพแบบอเมริกาอย่างเงี้ยอเมริกาพี่เมธเขาไม่ทำแล้วนะงาน labor อ่ะเขาแบบเออประเทศฉันจะต้องแบบ advanced tech แล้วอ่ะ Apple อย่างเงี้ยส่งผลิตแบบเอออุปกรณ์แบบอะไรเงี้ยส่งผลิตจีนแต่ว่าทุกอย่างไปประกอบขายแล้วกำไรห่างกันเท่าไหร่นึกออกไหมมันสร้างมูลค่ามหาศาลมากกว่าการเป็นประเทศที่ เป็นกำลังแรงงานอย่างเดียวอะเพราะว่าเขามีองค์ความรู้แล้ว
อืม อืม
แล้วก็คือการที่เราจะวัดได้ยังไงว่าประเทศเนี่ยเป็น digital economy
อืม
เราจะมีสิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเขาเรียกว่าดัชนีนวัตกรรมโลก หรือว่าย่อว่า GII เราจะเรียกมันว่า GII แล้วกันเนาะ
โอเค
คือไอ้ GII เนี่ยมันเป็นดัชนีที่เราใช้ดูว่าประเทศเนี่ยมีการผลิตนวัตกรรม มีการทำเทคโนโลยีไฮเทคมากน้อยแค่ไหน มีการนำเข้าองค์ความรู้ที่จะเตรียมความพร้อมไปสู่การเป็นประเทศแบบที่มีขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาแค่ไหน หรือว่าประเทศเนี่ยได้ผลิตนวัตกรรมอะไรออกมาสู่สายตาชาวโลกบ้าง
อืม
คราวนี้มาดูเวียดนามดีกว่า เวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่มาแรงมาก เขาใช้คำว่าเป็น fastest growth ของเอเชียแปซิฟิกเลย เพราะว่าเวียดนามเนี่ยมีการเติบโตของ digital economy มีการเติบโตของ GII เนี่ยเยอะมากๆนะคะ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา GII ของเวียดนามเนี่ยตั้งแต่ปี 59 อ่ะถึงปี 62 ก็คือปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นตัวเลขที่รายงานมาจากExim Exim ก็คือองค์กร Export Import ของไทยนะ เขารายงานว่าเวียดนามเนี่ยขึ้นมา 17 อันดับอะจากอันดับที่ 59 ในปี 59อะเป็น 42อะในปี 62อะ
ปีที่แล้ว
ใช่
แล้วไทยอ่ะ
โอ้ยเฉียดกันนิดเดียว ไทยอยู่ 43
เอาแปลว่า
แซงแล้วแซงแล้ว3 ปี
แซงไทยไปแล้ว คือไอ้เรื่องการแซงกันเนี่ยผมว่าไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะ
อืม
แต่ลองดูง่ายๆเขาขึ้นมา17อันดับนะแปลว่าเขาขึ้นมาจากห่างจากเราเยอะมากถ้าเราอยู่ 43
อืม ใช่
เขาโดดปุ๊บเดียวขึ้นมาเหนือเราไปหนึ่งอันเนี่ย่
ใช
แล้วเรามันก็อยู่42เองอ่ะก็ แล้วยังไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่า
ไม่ไม่พี่เมธเขาอยู่42ไทยอยู่43
อ๋อโอเค
อืม
เราตามอยู่เอ้ยตามอยู่อันนึง
ตามอยู่อันนึง
เดี๋ยวอาจจะแซงคืนได้อะแต่ตอนนี้เรามาดูเวียดนามก่อนว่าเขาขึ้นมา17อันดับได้เพราะอะไรยังไงบ้าง
อาจจะแซงคืนได้ คือ IGI เนี่ยมันวัดสองขา ขานำเข้านวัตกรรม ขานำเข้านวัตกรรมก็คือเราจะดูว่าประเทศเนี่ยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบตลาดโครงสร้างสถาบันทางสังคมอย่างเช่นแบบว่ามีความพร้อมแค่ไหนต่อการนำเข้าเทคโนโลยีคุณมีการแบบเขาเรียกว่าเคลียร์ทางอ่ะเออแล้วคุณแบบทำ
อืม
R&D เยอะไหมคุณเนี่ยแบบเออได้เตรียมความพร้อมด้านบุคคลแรงงานของคุณไว้สำหรับการที่จะแบบมีคนมาลงทุนนะเป็น ธุรกิจที่มันไฮเทคมากๆแรงงานคุณพร้อมไหมอะไรเงี้ยกับอีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของการแบบว่าส่งออกผลผลิตที่เกิดจากนวัตกรรมอะของประเทศอะไรเงี้ยเรามาดูดีกว่าว่า เวียดนามเนี่ย ทำได้ไหม
คือเมื่อกี้ฟังมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าไอ้ที่เราคุยกันไปก่อนสองข้อเนี้ยสองข้อข้างหน้าข้างบนก็คือปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจหรือว่าการสังคายนากฎหมายเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ GII เขาในขาเข้าเขาเนี่ย
เยอะ
มันเยอะขึ้นได้ดี
ใช่
แล้วนี่ยังมีเดี๋ยวจะมีเรื่องข้อถัดๆไปที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะแต่ว่าอันนี้มันจะกำลังจะพูดถึงขาออก
ใช่ ใช่
อ่า
อ่ะงั้นเรามาดูขาออกกันบ้างพี่เมย์รู้ไหมคะว่า ตั้งแต่ปี 2552 ถึงปี 2061 อะเวียดนามเนี่ยนะส่งออกสินค้าหมวดอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้น 10 เท่า แล้วเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียนอะเวียดนามอะเป็นรองแค่สิงคโปร์
เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้ส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเดิมไทยเราก็ไม่ใช่ย่อยนะ
ใช่มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนาะ
เดิมเรามี เขาเรียกอะไรนิคมอุตสาหกรรมฐานการผลิตส่งออกทั้งที่เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
อืม อืม
เราติดอันดับถ้าในเอาในประเทศเราเองในประเทศเราเองเนี่ย
ต้นต้น อืม
อันดับหนึ่งส่งออกพวกอย่างเช่นอัญมณี เสื้อผ้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ติดอันดับ top 5 เลยนะที่ส่งออกเยอะมากอ่ะแต่เมื่อกี้หญิงบอกว่าเวียดนามเป็นอันดับสอง
อืม
<laughs> รองจากสิงคโปร์
ใช่ ใช่คือตอนเนี้ย มาเงียบๆแต่มาแรงและมาเร็วเพราะว่า เนี่ยนี่ก็ตกใจเหมือนกันตอนไปดูแบบเฮ้ยอันดับสองเลยเหรอคืออันดับสองจริงๆค่ะแล้วก็คือเพิ่มมา10กว่าเท่าอ่ะจากแบบจากปี2552อ่ะ
อืม ในช่วง10 ปีเนี้ยเขาขึ้นมา 10 เท่าได้เออ
ใช่ ใช่แล้วตอนเนี้ยเวียดนามเนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถือว่าเป็นคนที่ถือว่าสำเร็จนะในฐานะผู้ผลิตและส่งออกสินค้าไฮเทคโนโลยีอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นผู้ผลิตที่เป็นประเทศหนึ่งที่ส่งออกแบบเป็นผู้ส่งออกสำคัญอ่ะ
อืม
ในกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์พวกเนี้ย
และยิ่งตอนนี้
อืม
ก็ต้องยอมรับว่ามีการย้ายฐานการผลิตเข้ามาในเวียดนามเรื่อยๆแปลว่าโอกาสที่
อืม จะเติบโตอีก
ใช่
ยังมีอีกมาก
อืม
บอกเลยว่าเวียดนามยังไม่ชนเพดานเร็วๆนี้แน่นอน
อืม
อืม แต่ปัจจัยเบื้องหลังก็คือแล้วเขาทำยังไงถึงได้กลายเป็นส่งออกเยอะขนาดนี้
อืม
มันต้องย้อนกลับไปค่ะว่ารัฐบาลเวียดนามเนี่ยวางโครงสร้างเชิงประชากรไว้ดีมากแล้วขอพูดหน่อยว่าแบบเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดีมาก คือ ส้มหล่นอะเออ
นี่อันนี้เรากำลังจะเข้าประเด็นถัดไปแล้วนะ
ใช่
เราไล่เรียงให้ฟังอีกนิดนึงก่อนเรามีเรื่องปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ
อืม
เรามีเรื่องปฏิรูปกฎหมายหรือว่าสังคายนาที่หญิงบอกเมื่อกี้
อืม
เรามีเรื่องของ digital economy ที่ได้ให้ได้ 30% ของ GDP
อืม
นี่คือประเด็นที่ 4
ใช่
คือเรื่องของ
เป็นเรื่องของการที่ว่าศักยภาพประชากรของเวียดนาม
อืม
คือหลายๆคนจะได้ยินว่าคือเวียดนามเนี่ยประชากรประมาณเกือบ100 ล้านคนใช่ปะ
ใช่
แล้วรู้ไหมคะว่าสัดส่วนโครงสร้างประชากรเวียดนามตอนเนี้ยเขาเรียกว่าสัดส่วนทองคำเพราะว่า เวียดนามเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอะประชากรแรงงานอะเยอะมากก็คือประมาณ67%เอ้ย67ล้านคนอะก็คือประมาณเกือบ70%ของประเทศอะ
ซึ่งจริงๆก็คือ 67% นั่นแหละ <laughs> ถ้าเกิดตีง่ายๆนะเพราะว่าประชากรเขาก็ประมาณ100
เออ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 
ล้านแล้วแหละแล้วก็
ใช่ใช่
ประชากรทองคำในที่หญิงพูดเหมือนก็คือเป็นประชากรวัยทำงาน
ใช่
อายุก็จะช่วงประมาณสัก20ถึง40 50 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็เวียดนามเนี่ยจะมีช่วงสัดส่วนโครงสร้างประชากรแบบเนี้ยไปจนถึงแบบอีก15ปีหลังจากเนี้ยจะยังอยู่ซึ่งอันเนี้ยเป็นความโชคดีของเวียดนามแต่ว่าโชคดีอ่ะก็ไม่ได้โชคช่วยคือมีโครงสร้างประชากรที่สวยก็คือเป็นสัดส่วนทองคำไม่ได้หมายความว่าศักยภาพของแรงงานอ่ะจะดีใช่ไหมคะสิ่งที่รัฐบาลเวียดนามทำก็คือวางเลยโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการศึกษา
อืม
รัฐบาลเวียดนามเนี่ยไปเอาวิธีการเรียนการสอนที่เรียกว่า STEM education เข้ามา STEM education คืออะไร คือการเรียนการสอนที่แบบเน้นวิทยาศาสตร์เน้นเทคโนโลยีเน้นคณิตศาสตร์แต่เพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือเน้น engineering หรือว่าลักษณะการคิดแบบวิศวกรรมเข้ามาด้วย
อืม
สำคัญยังไง คือไอ้ระบบเนี้ยมันเป็นระบบการเรียนการสอนที่สอนให้เด็กอะบูรณาการสูงมาก เขาจะต้องเรียนว่าเขาจะเอาองค์ความรู้พวกเนี้ยมาใช้ยังไงในชีวิตประจำวันมาใช้ในชีวิตจริง ส่งผลไปต่อการที่ว่าเด็กในประเทศยิ่งยุคหลังๆที่ถูกสอนด้วยระบบเนี้ยค่ะจะเริ่มมีความคิดเริ่มมีการมองแบบบูรณาการเชิงนวัตกรรมมากขึ้นอ่ะบูรณาการเชิงนวัตกรรมเยอะคณิตศาสตร์แข็งวิทยาศาสตร์แข็งนู่นเลยค่ะ GII เพิ่ม
ไอ้คำว่า <laughs> ไอ้คำว่าบูรณาการเนี่ยส่วนตัวผมค่อนข้างจะแบบ ไม่ชอบเท่าไหร่นะ
อืมอืมอืม
คือได้ยินในบ้านเรามาเยอะไงใช่ไหมว่าการศึกษาเชิงบูรณาการ
อ่า
การทำงานเชิงทุกอย่างมันเชิงบูรณาการหมดเลยแต่มันไม่ค่อยเห็น
อืม
เอาพุตอะไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมเท่าไหร่ว่ามันคือยังไงแต่บ้านเขานี่
อืม
ในเวียดนามเนี่ย
อืม
เขาทำให้เห็นเลยใช่ไหมว่ามันเรียนแบบนี้แล้ว
ใช
เพิ่มศักย่ภาพของคนยังไง
อ่ามันอาจจะยกตัวอย่างให้เห็นแบบเป็นภาพในเชิง รูปธรรมขนาดนั้นอ่ะอาจจะฟังดู อาจจะยังยกตัวอย่างให้ชัดเจนขนาดนั้นไม่ได้ว่าแบบเออมันสุดท้ายแล้วมันมีการต่อยอดเทคโนโลยีอะไรยังไงแต่ว่าเราก็จะเห็นได้ว่า GI เวียดนามเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมาก
อืมอ๋อเราเห็นที่ผลของมัน
ใช่แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่วัดได้ว่าเด็กเวียดนามอ่ะมีศักยภาพมากขึ้นอ่ะมันคือคะแนนสอบพิซซ่าพิซซ่าเนี่ยมันคือชื่อ
เดี๋ยวพิซซ่านี่คือหมายถึงอาหารเหรอ
ใช่ที่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
คืออะไรคืออะไร
PISA เนี่ยชื่อเต็มๆของมันคือ Program for International Student Assessment มันเป็นโครงการมันเป็นเขาเรียกข้อสอบอะวัดความรู้เด็กทั่วโลก
อืม อืม
พี่แม่รู้ไหมว่าคะแนนสอบพิซซ่าของเวียดนามเนี่ยตอนเนี้ยอยู่อันดับที่ 20 ของโลก
ครับ
แล้วในอาเซียนอะเหมือนเดิมเป็นรองแค่สิงคโปร์
ไปลองสิงคโปร์อีกแล้ว ไทยอยู่ตรงไหนครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไว้ค่อยไปหาข้อมูลกัน
ก็ ใช่เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเพิ่มว่าไทยอยู่ตรงไหนแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าไอ้ระบบ STEM ที่เวียดนามเอาไปใช้อ่ะพอเอามาวัดเป็นคะแนนสอบที่มันออกมาเป็นเชิงประจักษ์อ่ะมันใช้ได้จริงนะคือเด็กเขาเก่งมากอ่ะตอนเนี้ยคืออันดับ20ของโลกอ่ะแล้วในอาเซียนอ่ะเป็นรองแค่สิงคโปร์อ่ะน่ากลัวมากนะคะ
และนั่นอย่าบอกว่าอย่างที่บอกว่ามันยังไม่ใช่จุดสูงสุดอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเขาจะขึ้นอีก
นี่ไปแอบอ่านมา มันมีสำนักข่าวเจ้าหนึ่งแอบเก็งเอาไว้ว่าไม่แน่นะอีก10ปี20ปีอะเวียดนามอาจจะแซงสิงคโปร์
เป็นไปได้
แต่ว่าอันเนี้ยยังต้องเป็นอะไรที่แบบต้องติดตามต่อไปอะ to be continue
อืม อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะวันนี้ที่เราเล่ามาเนี่ยก็คือเราจะเอา4องค์ประกอบที่เราเล่ามาอย่างเช่นอะกับปฏิรูปดอยม้อยสังคายนากฎหมายพัฒนาศักยภาพคนเพิ่มเรื่องการแบบเข้าไปมีส่วนร่วมในการแบบเศรษฐกิจดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยพอเอาทุกอย่างมารวมกันนะคะเราจะเห็นว่าเวียดนามได้เปรียบมากนะในสายตานักลงทุนเพราะอะไรเพราะว่า เขาอะเป็นแรงงานคุณภาพที่มีเยอะราคาถูกและก็พัฒนาได้อีกไกลอะยังใช้ แรงงานชุดนี้ได้15ปีอะ
อืม
นักลงทุนเข้าเลยมาเลยแล้วรวมไปถึงกับเรื่องที่แบบเราพูดไปตอนต้นใช่ไหมเรื่องการปฏิรูปดอยม้อยแล้วก็เป็นเรื่องของการสังคายนากฎหมายอะที่ทำให้กฎระเบียบต่างๆเนี่ยมันเอื้อต่อการลงทุนมากขึ้นอะ กลายเป็นว่าตอนนี้นะคะเวียดนามเนี่ยกลายเป็น หนึ่งในประเทศที่นักลงทุนสนใจมากๆเพราะว่า เขาอาจจะดูไม่พร้อมจริงในตอนนี้แต่ว่าความพร้อมที่เขาเตรียมมาตลอด20ปีอะมันกำลังเห็นผลแล้วมันจะพัฒนาต่อไปได้อีก
เราก็น่าจะพูดได้ว่า คุณอาจจะมองว่าแบบ เวียดนามส้มหล่นหรือเปล่าเวียดนามได้เปรียบยังไงไม่เห็นมองเห็นอะไรเลยทำไมทุกคนถึงจ้องจะไปลงทุนในเวียดนามเนี่ยแต่ทั้งหมดที่หญิงเล่ามาเราแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไม่ได้พร้อมด้วยโชคช่วยนะ
อืม
มีโชคช่วยในเรื่องของโครงสร้างประชากรก็จริงแต่เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่โชค
อืม อืม
เขาพัฒนาศักยภาพประชากรเพิ่มอีกเขารู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนของประเทศเขาแก้เขารู้ว่ากฎหมายจะเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเขายังไงเขาก็จัดการซะและมีการตั้งเป้าแล้วไม่ได้เป็นเป้าที่แบบ ตั้งไว้ลอยๆแล้วไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ใช่แบบเป็นแบบยุทธศาสตร์ชาติ20-30 ปีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เนี่ยเขาตั้งเป้าแล้วมันก็แบบกำลังเดินไปบน on track อะ
ใช
เดินไปตาม่ทางนี้อยู่แล้วก้าว step สูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดด้วย
อืมแล้ว
อืม
อยากให้สังเกตวิธีการตั้งเป้าหมายของเวียดนามนะคะเขาไม่ได้ตั้งยาวนะเขาตั้งประมาณ5ปี10ปีอะแล้วทยอยทำเราจะเห็นว่ามันเลยทำให้แผนของเวียดนามอะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราไม่แบบว่าเราคิดว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เขาสำเร็จ
อืม อืม
อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วหญิงสรุปหน่อยดีกว่า
อืม ถ้าสรุปเป็นคำพูดอะอาจจะแบบดูเยอะ เดี๋ยวขอยกเป็น quote หนึ่งละกันของโฮจิมินห์นะคะ เป็นบิดาของประเทศเวียดนามเลย ครั้งหนึ่งเนี่ยโฮจิมินห์เคยพูดเอาไว้ว่า The storm is a good opportunity for the pine and the cypress to show their strength and their stability. พายุเนี่ยคือโอกาสชั้นดีเลยอะที่จะทำให้ต้นสนหรือไซเปรสที่เป็นพืชตระกูลสนเหมือนกันเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขามีความแข็งแรงแล้วเขาก็มั่นคง เราคิดว่าจนถึงตอนนี้หรือว่าแม้แต่เหตุการณ์โควิดที่เวียดนามกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ หรือ 20 ปีที่ผ่านมา มันคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ชัดมากๆว่า วันนี้เวียดนามได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีความสามารถเขาแข็งแรงและเขามั่นคงและเขาพร้อมที่จะเติบโตต่อไป
นั่นแหละครับ และนี่ก็คือ Brand Inside Podcast ครับ ตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรยังไงฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้ยังไงเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.